ยองวัดจอนนอนแต่ปะกระขาต้นเลือนหอ ลอยลองเหมือนนกเกี่ยวทองบินจอ อยู่จะคนผิดว่าหักนอกมันมีร่างแนบ ตื่นเช้าก็ตกจากนอนกับดิ้งจะนอนไหน คืนนี้ขอทุกมาน้องชายคาพักก่อนก่อนนะพี่ สบายจับฟ้าตีท้อจะคนละเขาของกาสันมันเธอสุขได้พรไปฟ้าแฟนเจ้าอยู่กินเสมอ อยากจนจนเมื่อนั้น อยากจนจนเมื่อนั้นเสียแสงลูกแค่สุขีตากัน สันหอบทรามเนี่ย สันหอบทรามกันเกิดที่แฟนครับพี่ใหญ่หน่อยสบายบ้านอยากกัน ไอ้จำพวกสิ่งสมหวังอย่างกระสุนเลิกเลิกตื่นมาจะเองสบายจะเองดู อ่ะขอเสียงหน่อยแล้ว โอ้ยสีส้มกับสีแดงคอยกระสมาว่าอ่อนซ่อนแต่นอมานี่ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะขอกราบสวัสดีแฟนๆอันเป็นที่รักและเคารพยิ่งของพิมพ์ใจความด้วย ทีมงานค่ะ ขอบคุณคณะกรรมการหน่วยงานต่างๆนะคะบ่ว่าสิเป็นประธานไล่ลงมาตั้งกับกำนันผู้ใหญ่บ้านผ่านนั่นอำเภอไล่ไปเบิดพี่น้องนะคะเมื่อนี้ดีใจหลายค่ะบ้านนำค่ำเข้าบ่แม่นว่าบ้านอันน้อยๆนะคะมายามใดแฟนๆก็ให้การต้อนรับเสมอนะคะขอขอบคุณหลายๆนะคะมื้อนี้มาพร้อมกับทีมงานนะคะล็อก ขั้นค่าย <laughs> นะคะมาพอกันใหม่ๆนะคะกับอาจารย์นักดนตรีอ่าผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวพิมพ์ใจจัดให้กันแล้วกันเนาะมื้อนี้นะคะศิษย์ผู้พี่กมาศิษย์ผู้น้องคือเดือนเพ็ญกมานะคะมื้อนี้นะคะก็ ขอขอบคุณแฟนๆที่ให้การต้อนรับนะคะ อากอนละแรกสำหรับช่วงนี้นะคะในก่อนติสิวาขี้เกาเด้ออาจารย์ สาวติ๋มยิ้มเมื่อวานจำได้ไหมคะขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับรางวัลและเสียงตบมือนะคะอันลงศูนย์ค่ะอาจารย์